อะไร นี่น่ากลัวกว่าผี Let's roll ไม่เข้าด้วยพบกับพีพีในรายการเอาแม่สีตาง เอาแม่สีตางเดี๋ยวเอาสั่งเร็ว
หยุดหยุด
I don't think you have any idea how fast I
หยุด เห็นไหม
เอาไป พบกับลุงพีแล้วนะฮะในเกม Phasmophobia ครับเป็นเกมผีที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้ครับพวกเราก็ไม่รีรอนะฮะด้วยความที่ว่าเราชอบเกมผีนะครับดูจากระดับการปราบผีมันแล้วเนี่ยดูผมดูต้องบอกนะเวลาเจอผีปกติคนจะกลัวผีใช่ไหมแต่ผีกลัวคนกลัวท่านโฟโดยเฉพาะท่านโฟคือทำไมถึงผีหลอกท่านโฟไม่ได้หรือเปล่าครับเพราะท่านโฟอยู่แต่ในรถ
ตื้อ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 
หักมุมซะงั้น
ซึ่งตัวเกมจะเป็นเกมล่าท้าผีนะครับจะบอกได้เลยว่าเป็นคล้ายๆเหมือนการเล่นแบบ Payday ถ้าใครเคยเล่นเกม Payday ปล้นธนาคารใช่ไหมแต่นี่คือเราไป
ปล้นผีเหรอ
ลุงพีและพ้องเพื่อนจะเจอมวลสารพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้ เราอยู่ที่บ้านฟาร์มอย่างนั้นเหรอ เป้าหมายเขาบอกไว้แล้วว่าให้ค้นพบว่าผีที่เราจะเจอเผชิญเจอเนี่ยเป็นผีแบบไหน object ที่2คือให้ตามหาให้จัดการตรวจจับอุณหภูมิลบกว่า10เซลเซียสด้วยเทอร์โมมิเตอร์อันดับที่3คือถ่ายรูปติดผีเดี๋ยวเป็นหน้าที่ผมเองอันดับที่4ตรวจจับผีโดยการใช้ motion sensor มีใครซื้อ Kinect มาไหม
เดี๋ยว
เพื่อเป็นการแสดงถึงความเป็น professional ผมก็รู้หน้าที่ของผมว่าผมต้องทำยังไงท่านโฟครับคุณใช้ยาสีฟันอะไรครับเนี่ย
สูตรเกลือครับ
ธรรมดาใช้สูตรเกลือกาชาด้วยคนนี้
คือเราไม่พูดชื่อผีครับเพราะว่าเกมนี้มันสัมผัสได้ว่าเราถ้าเกิดว่าเราพูดชื่อผีอ่ะผีมันจะดุนะครับเพราะฉะนั้นผีมันชื่อมาร์คแฮร์ริสเราจะไม่พูดชื่อผีนะครับ
พูดไปแล้วโว้ย
<laughs> ซึ่งบ้านหลังนี้ท่านโฟครับท่านโฟรายงานหน่อยครับว่าคดีบ้านหลังนี้เป็นยังไงครับ
ไม่รู้
ขอบคุณมาก
เจอไหมครับ
ดูท่าจะไม่เจอนะ
ยังครับ ยังครับเฮ้ย
เอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
สี่สี่สี่พลังงานระดับสี่
สี่คืออะไร ระดับ4คืออะไรดูเหมือนว่าพวกลุงพีจะเจอผีแล้วเราต้องทำไงเราต้องกลับไปที่รถเพราะว่าผมจะเอาไปเอากล้องมือถือไงเอ้ยกล้องโทรศัพท์มาถ่ายไง
เดี๋ยวแล้วอุณหภูมิเท่าไหร่
17ครับ
โอ้ยไม่ใช่ห้องนี้
เอา
Are you here?
จะไปอ่านอยู่เฮียเขาทำไมเราจะไปถามเขาเนี่ยเกมนี้จะถือว่าฝึกภาษาอังกฤษได้นะเพราะว่าพูดภาษาไทยผีไม่เข้าใจต้องคุยภาษาอังกฤษอย่างเดียวแต่ให้ตายยังไงผมก็จะไม่ฝึกเกมผีหรอกอ่ะ
ก็ผมเจอกระดาน
อุ้ยโอ้ยบ้าหุ่นลองเสื้อ
เจอกระดานป้าอ้อยครับแต่
โอ้
อ๋องั้นเราก็มาลองกับกระดานป้าอ้อยเดี๋ยวละปิดไฟด้วยครับปิดไฟด้วย
ว่ายังไม่เจอ
เอาละ เอาเลย
Where are you?
โอ้โหเลื่อน ดี
Dining
โอเคแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ถูกแล้วพวกลุงพีจะได้คำตอบจากกระดานหมากรุกเอ้ยกระดานผีถ้วยแก้วพวกเขาต้อง set up ที่ห้องแห่งนี้ เพราะฉะนั้นเราจะตั้งกล้องใกล้ๆตรงนี้เลยกล้องเปิดอย่างท่านโฟครับเช็คกล้องครับกล้อง speed เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 ควันอะไรอ่ะ
Freezing temperature
ควันอะไรควันอะไรอ่ะควันอะไรอ่ะ
ควันอะไรอ่ะ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
เสียงไก่
อ้าวเหรอพี่โฟครับพี่โฟผมไม่ไหวพี่โฟ พี่โฟผมไม่ไหวครับพี่โฟอาการผมเป็นยังไงบ้างพี่โฟ
32 37 38
อาการผม30เลยเนี่ยตอนนี้ objective
หยิบไป
แสดงว่าไม่ได้พึ่ง
ของเราถือว่าผ่านแล้วไป1ข้อเหลืออีก2ข้อ และตอนนี้พวกลุงพีก็ได้กลับไปยังบ้านเก่าแก่อีกครั้ง เพื่อไปเผชิญหน้ากับผี
อุ้ยเขาเขียนครับ
Ghost Writing ด้วย
มีการหลักฐานการเขียนครับว่า
เขียนว่า
live or die จะออกหรือตาย อุ้ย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  เสียงอะไร เอา ถ่ายรูปเก็บเป็นหลักฐานหน่อย
เอาละครับผมจะสื่อสารกับเขา
อ่ะสื่อสารเลย
Are you here?
รู้สึกว่าผีจะไม่ตอบสนองกับพวกเราเพราะฉะนั้นแล้วผีจะตอบสนองกับคนที่อยู่คนเดียวเราจึงปล่อยให้ รอเรนกัสอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเจออะไรบอกพี่โฟได้เลยนะครับ
ครับ Are you here? Can you hear me? Can you speak? Nothing detect ครับ
เป็นไปได้ยังไง มันรู้ว่าเราเฮ้ยเสียง
รีบ
เฮ้ยอยู่ไหนถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
ไม้กางเขน
ไม่ไหวก็ออกมาครับ
ขอ
อย่าเพิ่งครับ เรา briefing หลักฐานก่อนดีกว่าครับ
หลักฐานว่ายังไงครับ
Fingerprint ครับ Fingerprint
หลักฐานคือมี ghost มี interaction ครับนี่กับวัตถุแต่ไม่มี fingerprint ครับตอนถ่าย ยังไงต่อดีครับ
กระดานอีกรอบ
นี่
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไรครับ
นี่กระแปงตก5 5 EMF 5
EMF 5 Ghost Writing เฮ้ยโทรศัพท์
มี EMF
ผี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 ไล่ผีไล่ทุกคนผีไล่
โอ
ออก
โอเคโอเค อยู่ข้างในอยู่ในประตูอยู่ในประตู
โอเค we leaving โอเค
โอ้
we leaving
อ้าว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
we leave we leaving
เปิดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่ฟอเปิดประตู
ตูดัน
นึกว่าผีหลอก
โอ้ไม่นะ
อ้า
My God
พี่ประตู พี่โฟเลยพี่โฟบอกว่าที่นี่ผีไม่ดุไงครับ
บอกตอนไหนครับ
ทางที่เราจะผ่านเกมนี้ไปได้คือเราต้องวินิจฉัยว่าผีเป็นผีอะไรหลักฐานที่เรามีนั้นมีเพียงแค่ ผี สรุปว่าทุกคนตอบว่าอะไรครับ
ผมตอบโอนิครับ
ตอนนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่นั้นก็ต้องปิดท้ายรถแล้วออกไปจากที่นี่ และแล้วพวกลุงพีต้องสูญเสียคนสำคัญไปจากการมาท้าพิสูจน์บ้านหลังนี้ และพวกเขาจะตอบถูกหรือไม่ตอบถูกด้วย ครั้งนี้เรามีเวลาในการ set up ตรวจการในบ้านหลังนี้2นาที ตอนนี้เรามีเวลา2นาทีในการตามหาห้องที่ผีอยู่นะครับ พี่โฟที่ประจำการอยู่ออเปอเรเตอร์เนี่ยก็จะลงพื้นที่กับเราด้วยใช่ไหมครับพี่โฟ
ลง2 นาทีแรกครับ
2นาทีแรก ลง2นาทีแรกแล้วที่เหลือครับ
อยู่ในรถ
ตอนนี้ผมอยู่กับท่านพี่โฟ ยังไม่พบผีใดๆ
9ครับ7ครับ
ห้องไหนครับห้องไหนครับ
เจอแล้วครับ
ชั้นบนเหรอ
ชั้นบนครับ
และในตอนนี้พวกลุงพีก็ได้เจอห้องที่ผีอยู่ นั่นก็คือชั้น2นั่นเอง ผมจะทำการ วาง กล้อง บริเวณตรงนี้ ครั้งนี้ผีอยู่ชั้น2พวกเราจึงไม่รีรอกลับไปที่รถ เหมือนเดิมเซตเดิมครับตากล้องต้องเป็นผม เฮ้ย motion sensor เมื่อสักครู่นี้มีการเคลื่อนไหวอยู่ในห้องที่เราพบว่ามีผี นี่อาจจะเป็นพลังงานมวลสารก็เป็นได้ ไม่แก้อีกอะ <laughs> พี่โฟครับกล้องติดไหมครับพี่โฟ
ครับ
โอ้ my god
รู้สึกว่าครั้งนี้ผีจะแสดงอิทธิฤทธิ์ด้วยการเขียนโลโก้แบบ800 คูณ 800 ตรงมาก มีเสียงคนเดิน อะไร
ที่พื้น
ข้างหน้าเราเนี่ยครับ
โอ้โห โอ้โห
Spirit Box โอ้โห
โอ้ โห ดูเหมือนว่าตอนนี้เราต้องออกไปข้างนอกห้องเพื่อให้รอเรนกัสได้คุยกับผี
3 2 1
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Are you here? พ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องครับผมไม่อยู่แล้วครับ
เอาโก้ย
ไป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 และผีที่เราเจอก็คือ demon ใช่หรือไม่ เอ๊ะทำไมครั้งนี้ได้80และวันนี้พวกเราก็ได้ผจญภัยใน Phasmophobia ถือว่าประทับใจ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามล่างกันด้านล่างข้างๆนี้ แล้วก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมด้วย แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับ Phasmophobia